One in million 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ TWICE กันนะครับนั่นก็คือ jeongyeon แล้วก็หลีจีหรือว่า JIHYO นั่นเองนะครับในตอนนี้นะครับทั้งสองคนทั้งสองเพื่อนซี้ jeongyeon แล้วก็ JIHYO ได้มีการโพสต์รูปนะครับทริปแสนสนุกทริปสุดสนุกเนี่ยที่ปูซานด้วยกันลงใน Instagram นั่นเอง ทั้งสองสาวนะครับสนิทกันมากๆเลยใน Twice แล้วก็ฝึกมาด้วยกันเข้าแข่งขันในรายการด้วยกันจนได้เดบิวต์อยู่ในวงเดียวกันนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้ว่า JIHYO แล้วก็ jeongyeon นั้นเนี่ยค่อนข้างสนิทกันเลย และในครั้งนี้นะครับทั้งคู่ก็ได้เดินทางไปเที่ยวด้วยกันที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ โดย JIHYO นะครับได้มีการอัพรูปลงใน Instagram ส่วนตัวของตัวเองพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าทริปปูซานแล้วก็ใส่อีโมติคอนรูปหัวใจเข้าไปด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีภาพถ่ายนะครับของ JIHYO ร่วมกันกับ jeongyeon ในทริปนี้อย่างมากมายเลย แต่ว่าในตอนแรกนะครับที่ JIHYO เนี่ยได้มีการอัพรูปลงใน IG นะครับไม่ได้มีการแท็กหรือว่าเปิดเผยว่าเธอนั้นเดินทางไปเที่ยวที่ปูซานเนี่ยกับใครทำให้แฟนๆแล้วก็เหล่า ONCE นั้นนะครับรู้สึกสงสัยแล้วก็อยากรู้กันมากๆ ว่าการออกไปเที่ยวที่ปูซานครั้งนี้ JIHYO นั้นเนี่ยเดินทางไปเที่ยวกับใครกันแน่ หรือว่าจะมีการเปิดตัวหวานใจหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย JIHYO นะครับก็ได้มีการออกมาเปิดเผยแล้วว่าคนที่เธอไปออกเดทด้วยที่ปูซานในครั้งนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย แต่ว่าเป็นสาวเท่ประจำวงนะครับนั่นก็คือ jeongyeon นั่นเอง ซึ่ง JIHYO นะครับก็ออกมาเฉลยว่าเธอนั้นไปเดทกับ jeongyeon ที่ปูซานโดยการอัพรูปแล้วก็พร้อมกับเขียนแคปชั่นนะครับว่าปูซานเดทกับเธอ และก็พร้อมกับอีโมติคอนหัวใจแล้วก็ตัวยิ้มนะครับตัว smiley นั่นเอง นี่ก็เป็นการเปิดเผยนะครับว่าคนที่ JIHYO นั้นเดินทางไปเที่ยวด้วยที่ปูซานก็คือ jeongyeon เพื่อนสนิทร่วมวงนั่นเอง ทั้งคู่นะครับก็มีการเซลฟี่กันแล้วก็อัพลง IG เนี่ยหลายรูปเลยทีเดียว มีทั้งรูปที่ไปเที่ยวนะครับแล้วก็มีทั้งรูปที่ใส่เสื้อกันฝนน่ารักมากๆเลยดูเหมือนว่าพวกเธอนั้นเนี่ยจะทำอะไรกันนะครับเป็นทริปที่น่าจะสนุกสนานมากๆ และก็มีที่เล่นน้ำร่วมกันนะครับแต่ละคนเนี่ยก็น่ารักสดใสดูร่าเริงกันมากๆเลย มีทั้งรูปภาพสวยๆนะครับแล้วก็รูปภาพฮาๆเปิดเผยให้เห็นถึงความสนิทสนมกันของทั้งคู่เนี่ยที่ความสัมพันธ์นั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะสนิทกันมากๆ และก็ดูเหมือนว่าเคมีของทั้งสองคนเนี่ยจะเข้ากันได้ดีมากๆ ยิ่งเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันได้เที่ยวด้วยกันเนี่ยทั้งคู่ดูเหมือนจะสนุกสนานกันจริงๆนะครับแฟนๆแล้วก็เหล่า ONCE รวมไปถึงชาวเน็ตนะครับเมื่อได้เห็นรูปที่ลงมานะครับของทั้งคู่เนี่ยก็รู้สึกดีแล้วก็ประทับใจในความสัมพันธ์ของเพื่อนสนิทอย่าง jeongyeon แล้วก็ JIHYO มากๆ ที่ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็เรียกว่าการออกเดทเลยด้วยซ้ำนะครับเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยกับความสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง jeongyeon แล้วก็ JIHYO สมาชิกร่วมวงจาก TWICE นะครับและแถมยังเป็นเพื่อนสนิทสนมกันมากๆเลย การไปเที่ยวครั้งนี้นะครับไม่ได้มีเพียงแค่ JIHYO คนเดียวเท่านั้นที่อัพรูปในทริปนี้ลงใน Instagram นะครับ jeongyeon เนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเพื่อนเลยนะครับได้มีการอัพรูปลงใน Instagram ของตัวเองเช่นเดียวกันกับการไปเที่ยวร่วมกันกับ JIHYO นะครับโดย jeongyeon เนี่ยก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าเราเดินทางไปที่ปูซานโดยไม่ได้วางแผนอะไรเลยพูดตามตรงฉันคิดว่าจะทำอย่างไรกับเธอดีแต่ฉันรู้สึกเหมือนกำลังไปฮันนีมูนในระหว่างทั้งทริปนี้ฉันพูดตลอดว่าคงจะสนุกถ้าฉันมากับสมาชิกคนอื่นๆและ JIHYO นั้นก็พูดว่าเฮ้ฉันเป็นสมาชิกของคุณด้วย jeongyeon ก็บอกว่าฉันขอโทษที่ฉันลืมไปและรูปที่ jeongyeon อัพลงนะครับก็เป็นรูปที่น่ารักมากๆทั้งคู่เนี่ยก็ดูเหมือนจะไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์กันนะครับไปเที่ยวใน art gallery ที่มีงาน art งานศิลปะเนี่ยให้ถ่ายรูปสนุกสนานกันอย่างมากมายและแต่ละรูปเนี่ยก็น่ารักแล้วก็ create กันมากๆเลยและก็แน่นอนนะครับว่าโมเมนต์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยไม่ได้สร้างความประทับใจแล้วก็ความสุขความสนุกให้กับแค่ทั้งสองคนเท่านั้นยังส่งต่อความรู้สึกดีๆความน่ารักแล้วก็โมเมนต์ดีๆนะครับมายังแฟนๆที่ติดตามทั้งคู่รวมไปถึงสมาชิกทุกคนใน TWICE มาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้กันด้วยก็เรียกได้ว่าเป็นการเดบิวต์มาค่อนข้างยาวนานแล้วนะครับสำหรับ TWICE ความสัมพันธ์ของสมาชิกแต่ละคนเนี่ยก็อยู่กันได้ดีอยู่กันเหมือนพี่น้องดูแลซึ่งกันและกันมาโดยตลอดและสำหรับ jeongyeon นั้นนะครับในตอนนี้สุขภาพของเธอเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆแถมยังมี JIHYO นะครับเพื่อนสนิทที่คอยอยู่ข้างๆเสมอและครั้งนี้ก็ไปเที่ยวด้วยกันไปสวีทไปเดทด้วยกันนะครับยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของทั้ง JIHYO แล้วก็ jeongyeon นั้นรู้สึกยังไงกันบ้างที่ได้เห็นรูปแล้วก็ความสัมพันธ์ดีๆของทั้งคู่นะครับกับการไปเที่ยวที่ปูซานประเทศเกาหลีใต้ครั้งนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยชอบโมเมนต์น่ารักน่ารักกับความสัมพันธ์ของเพื่อนสนิท2คนนี้จาก TWICE หรือเปล่ามาคอมเมนต์กันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ JIHYO แล้วก็ jeongyeon ใน Instagram ส่วนตัวของทั้งคู่กันด้วยนะครับและกลับมาพบเจอกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอันยอง